ผ้าไหมสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้าไหมสีพื้นนะคะ ผืนนี้นะคะ สีขาวงาช้างนะคะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ทอเครื่องสีตะกอนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาสีเหลืองทองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่เข็มทองเนาะอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่เลือกซื้อนะคะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะสำหรับนำไปตัดเสื้อเป็นสีเดียวเป็นรุ่นเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สีเหลืองทองนะคะอ่าสีอ่าสีสีขาวงาช้างนะคะ คุณลูกค้าขาสีขาวงาช้างนะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะผ้าสำหรับนำไปตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขานุ่มก็จะมีนะถุงผ้าแถมให้ด้วยนะคะ มีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้แบบนี้เลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจเนาะสั่งซื้อผ้านะคะ ไปตัดเองนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าชอบนะคะ เสื้อที่นุ่มสวมใส่นะคะ ชอบแบบชอบงาน pattern ที่นุ่มสวมใส่คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดเสื้อนะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าคะมัดจำ หนึ่งพัน บาทอีก สามร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยค่ะ คุณลูกค้าแจ้งรอบอกความยาวเสื้อที่ต้องการรวมไปถึงความยาวแขนนะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับนะคะชุดนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เป็นงานอ่าเป็นงานผ้าไทยทรงคอปเป็นงานผ้าไทยทรงคอปคุณลูกค้าขาเสื้อนะคะ ก็จะอยู่ตรงโชว์หัวซิ่นพอดีจะโชว์หัวซิ่นพอดีเราไม่ต้องใส่ทับในล็อกในนะคะ คุณลูกค้านะใส่ง่ายๆสบายๆคุณลูกค้าขาใส่ง่ายๆสบายๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาสั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ แบบ pattern ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เสื้อทรงไทยเรือนต้นนะคะ ผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงผ้าไหม ผ้าถุงมัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าขาลายมัดหมี่โคมไฟคุณลูกค้าขาผ้าถุงสวยๆผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอเป็นงานผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดหน้าผ้าได้เลยรีดได้ง่ายๆใส่สบายๆใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ ในการรีดนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะแล้วคุณลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะ เลือกนะคะ วันนี้เลือกสีเหลืองทองเห็นไหมสวยไหมคะสีเหลืองทองสวยมากๆคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาส่งตัดได้เลยใส่กับเสื้อนะคะ ได้หลากหลายเฉดสีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองรวงผึ้งสีเหลืองทองใส่ได้นะคะ รวมไปถึงนะคะ สีม่วงสีชมพูบานเย็นก็ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าสีขาวได้เลยเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาใส่ได้เลยจ้าเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ เสื้อลูกไม้ที่คุณลูกค้ามีอยู่นะ คุณลูกค้านำไปแมทกันได้เลยหรือว่านะคะ จะสั่งนะคะนี่เลยผ้านะคะ เหมือนที่นุ่มตัดใส่อยู่ตอนนี้เนาะตัดไปไปตัดเหมือนที่คุณพี่สั่งซื้อได้เลยนะคะ เหมือนคุณที่คุณพี่เข็มทองสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้านะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจัดส่งวันนี้ขอนแก่นพรุ่งนี้ถึงค่ะคุณลูกค้าคะจัดส่งวันนี้นะคะขอนแก่นก็แค่วันเดียวนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าโทรเข้ามานะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเพิ่มเพื่อนแอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะผืนนี้สีเหลืองทองผืนนี้สีเหลืองทองนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชอบสีไหน คุณลูกค้าชอบสีไหนคะเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะมีให้เลือกให้ช็อปทั้งหมดแปดเฉดสีมีให้เลือกให้ช็อปทั้งหมดแปดเฉดสีนะคะคุณลูกค้านะสำหรับผ้ามัดหมี่สำหรับผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟนี้สวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะนุ่มแนะนำเลยค่ะใส่ง่ายใส่สบายเนาะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอเครื่องสีตะกอใส่ง่ายใส่สบายนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้เซตนี้สวยมากๆค่ะคุณลูกค้าขาที่สีเหลืองทองแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพาดูพาชมผืนต่อไปคุณลูกค้าขาจะเป็นผืนเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คือสีอะไรคะสีชมพูบานเย็นสีชมพูบานเย็นค่ะคุณลูกค้าขาสวยมากนี่จากคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาด้านในก็สวย นี่ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอสวยพรีเมียมมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเหมือนที่เราได้ดูได้ชมกันอยู่ตอนนี้รวมไปถึงนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาเห็นไหมตัดมาให้ดูด้วยสวยไหมคะ
ครับ เอ่อหนึ่งพันบาท
ตัดให้ดูด้วยสวยไหมคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะถ้าคุณลูกค้าบอกว่า
หนึ่งพันหกร้อยบาทครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าไปใส่กับเสื้อที่มีอยู่ใช่ไหมเป็นสีขาวแบบเนี้ยผ้าไหมก็ได้ผ้าฝ้ายเสื้อลูกไม้อะไรที่คุณลูกค้ามีอยู่ใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวใส่กับสบายเดี๋ยวต้องใส่สบายให้ดูด้วยที่เป็นเข้าเซตกันนะคะคุณลูกค้าค่ะที่เป็นเข้าเซตกันนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสบายสวยๆนะคะสบายสำเร็จรูปที่เป็นผ้าไหมนะคะ
อ๋อถ้า
สีเดียวกันนี้เลยนะคะ
คนละอันครับพี่ผ้าไหม
นี่ค่ะสวยไหม
มันไม่ได้ขายหมดแล้ว
นี่จ้ะ นี่ค่ะ
มันมีแล้วตั้งหลายลายเขามีลายขอมีลายลิซ่า
สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะสวยไหม
มีลายดอกแก้วที่มันหาย
นี่ นี่ค่ะลูกค้าชอบไหมคะ สั่งตัดได้นะคะคุณลูกค้าขาสั่งตัดผ้าถุงพร้อมสบายสั่งตัดผ้าถุงพร้อมสบายนะคะคุณลูกค้าขาเซตนี้นะคะคุณลูกค้าขาเซตนี้เนาะไม่รวมเสื้อนะราคา สองพันบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขา
เออมันลายลาย แต่ถ้าเป็นลาย
ราคาสองพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะได้ผ้าถุงสวยๆพร้อมสบายที่เข้าเซตกันแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย
ที่เหลือ ตาม ที่หกร้อยเก้าสิบ
นุ่มนะนุ่มใส่เอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนะคะพร้อมด้วยสบายสำเร็จรูปผืนนี้คุณลูกค้าคะสองพันบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะรับออเดอร์จ้า
คือคุณคุณคุณยายเขาดู ลายไหนเขาว่าแล้วก็จะมีหลาย ใช่ใช่เอาฝ้าย
โอเคค่ะคุณลูกค้าเลือกผ้าได้เลยแล้วบอกว่าตัดผ้าถุงกับสบายให้หน่อยนะคะผ้าถุงนะคะขอแนะนำให้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างหรือว่าผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างก็ได้นะอยู่ที่คุณลูกค้าชอบนะคะแล้วก็แจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยงานสั่งตัดงานสั่งตัดมีโอนมัดจำหนึ่งพัน
มีลายมีลายลิซ่ามีลาย แก้ว มีลายตุ๊กตา เออ มันจะโคมแล้วลายโคมไฟหนึ่งพันบาท
บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำหนึ่งพันบาทนะคะคุณลูกค้านะ สีม่วงค่ะ คุณลูกค้าขาสีม่วงก็สวยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ มีเสื้อสีม่วงอยู่นะคะ คุณลูกค้าขานำผ้าไปตัดผ้าถุงนะนำผ้าไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงตัดกางเกงได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีม่วงสวยๆนะคะ คุณลูกค้าคะผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะเหลือเพียงแค่ผืนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะพร้อมด้วยของขวัญของฝากนะพร้อมด้วยของขวัญของฝากสุดพิเศษนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์แล้วก็ถุงผ้าแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าค่ะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยนะ มีให้ดูให้ชมมากกว่า ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย รีวิว ตอนนี้นะคะ มี ห้าพันห้าร้อย รีวิวนะคะ คุณลูกค้าขาณตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คุณลูกค้านะ เข้าดูเข้าชมได้เลยกดติดตาม กดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลย มีผลิตภัณฑ์สินค้าที่คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อนะคะ สั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุง สั่งตัดชุดนะคะ รวมไปถึงนะคะ สั่งซื้อผ้าไหมผ้าฝ้ายเยอะแยะมากมาย อยากให้พี่ๆได้เข้าดูเข้าชมนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าแล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงค่ะ รับสีแดงไปใส่นะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ งานแต่งงานบวชคุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานบุญนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อแดงก็ได้ใส่กับเสื้อเสื้อขาวก็สวยเห็นไหมคะสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเสื้อลูกไม้ที่คุณลูกค้ามีอยู่นะ คุณลูกค้านะคะ ซื้อผ้าไปตัดเลย ซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะ พี่จ๋าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยค่ะ สีน้ำตาลจ้ะคุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบแบบว่าสายคลาสสิกสายคลาสสิกคุณลูกค้าขาชอบแบบว่าเรียบๆนะคะ สีเรียบๆนะคะ ใส่ง่ายๆ คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลเป็นอะไรที่ละมุนตามากๆ สีน้ำตาลเป็นอะไรที่ละมุนตามากๆ เพราะว่าจะมีเฉดสีน้ำตาล สีเหลืองทองใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะรวบรวมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอเครื่องสี่ตะกอ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอเครื่องสี่ตะกอ เนื้อดีมากๆคุณลูกค้าขาแนะนำเลย อันนี้คือนุ่มคัดสรรคัดเลือกหามาให้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปกันเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่นะคะชอบนะคะสวย ชอบแบบว่าอยากได้ผ้าที่สวยๆเงาๆสวยๆคุณลูกค้าขานี่แหละนุ่มหาให้แล้วนะและที่สำคัญนะผ้าทอเครื่องรุ่นนี้คือซักเครื่องได้ นะคะเราดูที่หนึ่งเลยคุณสมบัติคุณสมบัติของผ้านะคะที่เรานำมาจำหน่ายนะคะคุณลูกค้าคะหนึ่งเลยคุณลูกค้าคุณลูกค้าจ๋าดูดูที่คุณสมบัติแรกเลยต้องดูแลรักษาง่ายใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าคะเนี่ยนำไปตัดก็สวยเห็นไหมนุ่มตัดให้ดูเลยคุณลูกค้าคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่านุ่มต้องลองอัดผ้ากาวถ้าผ้าที่อัดผ้ากาวแล้วผ้าไม่หดผ้านั้นผ่านค่ะคุณลูกค้าคะผ้าผืนนั้นผ่านแน่นอนคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านุ่มลองแล้วนะคะทางร้านของเรานะคะลองหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าพื้นหรือว่าจะเป็นผ้านะคะผ้าไหมรุ่นนี้นะคุณลูกค้าคะแนะนำเลยจ้ะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินคุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อสีน้ำเงินคือแจ่มมากนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบนะวันนั้นนะนุ่มใส่สีน้ำเงินคอวีใช่ไหมแล้วทาบกับผ้ารุ่นนี้คือแบบสวยมากๆเลยค่ะเป็นเซตเดียวกันเลยนะเป็นเซตเดียวกันเลยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมนะกำลังตัดเสื้อรุ่นใหม่อยู่กำลังตัดเสื้ออีกหนึ่งแบบคุณลูกค้าขาเป็นทรงคอกลมวีเป็นคอกลมแบบนี้แหละแล้วก็ตีวีลงมาอีกนิดนึงคุณลูกค้ารอดูรอชมตัดเป็นแขนสั้นน่ารักน่ารักนะคะคุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะเป็นผ้าไหมนะเปลือกมังคุด สีม่วงเปลือกมังคุดนะเดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวมีมาอัปเดตกันนะน่าจะเป็นวันพฤหัสนั่นแหละเพราะวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมวันพฤหัสช่างก็มาส่งเดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวเตรียมเปิดรับออเดอร์เลย <laughs> เดี๋ยวเตรียมเปิดรับออเดอร์เลยนะคะเผื่อคุณลูกค้าแบบว่าเบื่อทรงไทยเรือนต้นเนี่ยค่ะแอบแบบว่าลงมาอีกนิดนึงนะก็กระดุมก็จะเหลือสี่เม็ดใส่สวยเดี๋ยวลองดูนะคะแล้วก็ตัดเป็นแขนสั้นนะคะคุณลูกค้านะอีกหนึ่งรูปแบบนะคะเป็นงานผ้าไทยชิคๆนะคะสบายๆนะคะต้อนรับฤดูต่อไปคือฤดูร้อนนะคะคุณลูกค้าขาเทศกาลงานบุญต่างๆนะคะงานสงกรานต์นะคะคุณลูกค้าขาไว้ใส่ทำบุญสวยๆเนาะบางท่านก็แบบว่าถ้าแขนแบบว่าแขนสามส่วนแขนยาวนะมันจะร้อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาแขนสั้น แปดจุดห้า ให้แล้วกันเดี๋ยวมีมา present เพิ่มเติมนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะกำลังตัดอยู่กำลังตัดอยู่ค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีส้มค่ะกำลังตัดอยู่นะคะคุณลูกค้าจ๋า อาเล่เล่เล่สีส้มก็สวยเห็นไหมคะสวยไหมรับสีส้มนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทจ้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขานี่เลยแนะนำเลยสวยไหมลายโคมไฟสวยสวยคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยค่ะแนะนำได้เลยแนะนำบอกต่อได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์ได้เลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยคุณลูกค้าคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นนะคะรวมไปถึงนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะคุณลูกค้าจ๋าสีฟ้าค่ะสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆจากคุณลูกค้าจ๋าสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆนะคะคุณลูกค้านะรับผืนนี้ก็บอกมาได้เลยนะจ๊ะ รับผ้าไหม รับผ้าไหมลายโคมไฟโอเคนะรับผ้าไหมลายโคมไฟสีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าขาสวยไหม สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีฟ้าคุณลูกค้านุ่มแนะนำผืนนี้เลย เพราะว่ามันมีความที่แบบว่าใส่กับได้หลายสีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าราชินีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าใส่ได้เลย ฟ้าอ่อนฟ้าเข้ม ถ้าคุณลูกค้ามีเสื้ออยู่ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าอ่อนสีฟ้าเข้มคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าซื้อผ้าผืนนี้นะ ไปแมทไปใส่ได้เลยสวยมากๆ สวยพรีเมียมสุดๆ สวยพรีเมียมสุดๆ ค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะผืนนี้ หนึ่งพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเนาะยังไงวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตนะคะจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่เนาะคุณพี่เข็มทองนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าเนาะวันนี้ก็สั่งซื้อเนาะผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทองนะคะ กับผ้านะคะ ที่เป็นผ้าตัดเสื้อเนาะเป็นผ้าไหมสีพื้นเนาะสีขาวงาช้างอีกหนึ่งชิ้น เก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ จัดส่งให้ฟรีด้วย และที่สำคัญมีของขวัญของฝากเซอร์ไพรส์ไปให้ด้วยนะคะพี่คะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไป จะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ